ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกระผมนายนิคมบุญวิเศษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทยนะครับจะผมกับผมจะขอเวลาใช้ จะขอใช้เวลาไม่นานครับท่านประธานครับ
ได้ครับ
อยู่ในประเด็นนะ จากที่ผมได้อ่านนะครับแล้วก็ได้ดูในหน้าสามสิบสองเนี่ยนะครับที่สงสัยคือว่า เงินสมทบค้างจ่ายนะครับจากนายจ้างและก็ผู้ประกันตน นะครับเท่าที่ทราบนะครับมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับนั่นหมายถึงว่าเราอาจจะเข้าใจได้ว่าเนื่องจากเศรษฐกิจมันไม่ดีครับท่านประธานครับ เศรษฐกิจไม่ดีทำให้ผู้ประกอบการขาดทุนนะครับผู้ประกอบการเจ๊ง ล้มละลายเลิกจ้างนะครับคนตกงานเป็นจำนวนมาก จึงทำให้นะครับ เงินสมทบค้างจ่ายเนี่ยมันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ดูจากการบริหารราชการของรัฐบาลท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะครับดูไม่ยากครับดูจากเงินสมทบค้างจ่ายนี่แหละครับ ในประเด็นที่สองครับ เงินสมทบค้างจ่ายที่เพื่อนสมาชิกได้พูดไปนะครับผมมีข้อสงสัยว่า เงินสมทบค้างจ่ายเงินอุดหนุนค้างค้างรับเนี่ยนะครับกรณีของรัฐบาลเนี่ยนะครับค้างจ่าย หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ล้าน รัฐบาลเองยังมีเงินค้างจ่ายเงินกองทุนประกันสังคมนะครับผมเชื่อว่ารัฐบาลมีเงินครับจะบอกว่าไม่มีเงินเป็นไปไม่ได้ เพราะรัฐบาลกู้ทุกปีครับไม่มีเงินรัฐบาลก็กู้เอากู้เอา แล้วทำไมกู้แล้วทำไมไม่เอาเงินมาให้กองทุนประกันสังคม นั่นแสดงว่ารัฐบาลไม่เห็นความสำคัญ นะครับของผู้ใช้แรงงานของผู้ประกันสังคมใช่หรือไม่ มาดูต่อครับท่านประธานครับ ในหน้าสามสิบสาม หมายเหตุที่เก้านะครับรายได้ค้างรับ ดอกเบี้ยเงินฝากประจำค้างรับ ห้าร้อยเก้าสิบสามล้าน ดอกเบี้ยเงินฝากหมายถึงว่าเราต้องไปฝากที่สถาบันการเงินใช่ไหมครับ แล้วทำไมสถาบันการเงินจึงมีดอกเบี้ย ค้างรับนะครับไม่ทราบว่าเป็นสถาบันการเงินใดนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยพันธบัตรและหุ้นกู้ค้างรับ ผมอยากจะทราบว่าพันธบัตรเป็นพันธบัตรรัฐบาล หรือพันธบัตรของเอกชนรายใดครับ ยอดตั้ง หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านนะครับในหน้าสามสิบสามนะครับ มาดูหน้าต่อไปครับท่านประธานครับหน้าสามสิบห้า ในกรณีที่หนึ่งครับ ค่าประโยชน์ทดแทนกรณีเจ็บป่วยค้างรับเปิดค้างจ่ายโทษนะ ค่าประโยชน์ทดแทนกรณีเจ็บป่วยค้างจ่าย เก้าพันสี่สิบเจ็ด ล้านเศษ กรณีที่ห้าครับค่าประโยชน์ทดแทนกรณีสงเคราะห์บุตรค้างจ่าย สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ล้าน เห็นไหมครับผมจะแยกให้ดูครับว่ากรณีที่หนึ่งนะครับที่บอกว่าค่า ประโยชน์ทดแทนกรณีเจ็บป่วยค้างจ่ายนะครับค้างอะไรบ้าง ค่าบริการทางการแพทย์ค้างจ่ายครับ เจ็ดพัน เอ่อ เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้าน ค่าประโยชน์ทดแทนกรณีเจ็บป่วยค้างจ่าย หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้าน เห็นไหมครับ มาดูต่อครับ ค่าบริการทางการแพทย์ค้างจ่ายอะไรบ้างครับ ค้างจ่ายค่าบริการทางการแพทย์เหมาจ่าย หนึ่งพันสองร้อย ล้าน ค่าภาระเสี่ยงแก่สถาบัน สถานพยาบาลค้างจ่าย สามพันสองร้อย ล้าน นะครับ โรคที่มีค่าใช้จ่ายสูงค้างจ่าย สองพัน เก้าร้อยหกสิบสี่ ล้าน นะครับ ค่าบริการทางการแพทย์ฉุกเฉินค้างจ่าย ยี่สิบเอ็ด ล้าน ค่าบริการทางการแพทย์อวัยวะเทียมนะครับ หนึ่งร้อยสี่ ล้าน บริการบำบัดทดแทนไตค้างจ่ายนะครับ หกร้อยห้าสิบสาม ล้านนะครับ ยังมี ที่สำคัญอีกนะครับ ก็คือค่าบริการทางการแพทย์ บัญชียาหลักท่านประธานครับ บัญชียาหลักนะครับ ยังค้างจ่าย สี่ร้อย ล้าน นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่ผู้ประกันตนนะครับ หรือกองทุนประกันสังคมเนี่ย โดยการที่ลูกจ้างนะครับ ส่งเงินเข้ากองทุนประกันสังคม ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน นะครับ เขาคิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย ส่งไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วยังมีบริษัทนะครับ ผู้ประกอบการส่งสมทบเข้าไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่ออะไรครับ เพื่อสร้างความมั่นคง มั่นใจให้กับลูกจ้าง นะครับ บอกว่าสักวันหนึ่งถ้าเกิดมีการเจ็บป่วยก็สามารถที่เข้าโรงพยาบาล รักษามียาหลักยาที่ดีที่สุด รักษาอย่างดีที่สุด แต่ทำไมจึงมีการค้างจ่ายเกี่ยวกับโรงพยาบาลเกี่ยวกับการแพทย์เกี่ยวกับยาหลักเหล่านี้ เป็นที่น่าห่วงครับ ถ้าเกิดว่ายังมีการค้างจ่ายแบบนี้ แล้วการรักษาพยาบาลต่างๆของลูกจ้างเนี่ย เราจะเชื่อมั่นได้ได้อย่างไรครับ ว่ารักษาได้มีประสิทธิภาพ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือเงินสมทบเหล่านี้นะครับ ของผู้ประกันตนหรือลูกจ้าง เขาเอาไว้เพื่อความมั่นคงในกรณีที่ตกงาน ถูกไหมครับ รัฐบาลยังมีการค้างจ่ายเงินประกันสังคมเหล่านี้ เราจึงเชื่อว่าที่รัฐบาลจ่ายเงินประกันสังคมช้า ในกรณีที่มีปัญหาที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นเพราะรัฐบาลเอง ไม่ให้ความสำคัญในการส่งเงินประกันสังคม กองทุนประกันสังคมนี้ ใช่หรือไม่ ถ้ารัฐบาลจะบอกว่ารัฐบาลไม่มีตังค์ไม่มีเงินเนี่ยนะครับ เป็นไปไม่ได้ครับ รัฐบาลไม่มีรัฐบาลกู้ นั่นคือมีแล้ว แต่ทำไมไม่สมทบเข้าไป อีกส่วนหนึ่งที่ผมจะขออภิปรายนะครับ สั้นๆครับ กองทุนเหล่านี้นะครับ ผู้ประกอบการเนี่ย สมทบเข้าไปเงินประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกจ้าง ซึ่งมีเงินจำนวนมากเหมือนกับการให้เปล่า เพราะผู้ประกอบการนะครับ ที่เป็นเจ้าของธุรกิจไม่เคยได้รับเงินเหล่านี้คืนมาแม้แต่ครั้งเดียว ถึงแม้ผู้ประกอบการจะลำบากนะครับเศรษฐกิจไม่ดีขาดทุนเจ๊งล้มละลายก็ตาม เงินกองทุนที่ผู้ประกอบการส่งเข้าไปในประกันสังคมเนี่ยถามว่าผู้ประกอบการเคยได้เงินก้อนนี้หรือไม่ ก็ไม่ได้เงินครับขอฝากไว้ตรงนี้ครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ